น้ำแห้งก็ไม่ดีครับข้าวออกลำบากจ่ายลำบาก น้ำเยอะดีครับ ด้านเรือถ้าน้ำเยอะดี ผมนายชาญพินทองครับเป็นบุรุษไปรษณีย์ทางน้ำ ทำงานมาอยู่ประมาณ 20 ปีเข้ามาคือตำแหน่งด้านเรือโดยเฉพาะเลยเนื่องจากรถเข้าไม่ถึงครับไม่มีถนนต้องใช้เรือออกมาทุกวันวันจันทร์ถึงวันเสาร์ บางบ้านก็มีครับต้องมีการเดินมั่ง นิดหน่อย ก็ ไก่ <laughs> ไก่เหมือนกันนะครับ <laughs> ช่วงนั้นก็ต้องการทางเรือพอดีตำแหน่งว่างก็เลยเข้ามาทำขับเรือเป็นต้องว่ายน้ำเป็น เมื่อก่อนอยู่ประมาณ3ลำครับ พอไปมาแล้วก็มัน มีการลด ตอนนี้เหลือลำเดียวครับ เนื่องจากถนนเข้าถึงบ้านก็เปลี่ยนจากเรือเป็นทางรถครับ เป็นคนที่นี่ครับตั้งแต่เกิดเลยครับเติบโตอยู่ที่นี่ลูกแม่น้ำครับท่านี้ชาวบ้านเขาอัธยาศัยดี พูดจากับเราดีมากก็คงเป็น พี่ๆน้องๆกันนะครับก็ญาติทั้งนั้นถือว่าญาติหมด <laughs>